ม่อนก็ยังเป้าไม่ยัง
ไม่ตายห้องที่เอ้ยเปรต รู้จักเวลามั้งไอ้ครับป้าปานึง กี่วันแล้วที่ไปเที่ยวไม่รู้จักที่รู้เรื่องว่ากาแช่กาดำกาไฟอยู่นั่งที่ถูกที่ถูกยังนะที่เมียทำให้ไม่ได้ในฝึกร้านนะ
โอ้ อย่าแก้แรงตา แม่มเรามาถึงรับการบ้านไม่ตัดเลย
ไม่ทราบว่าคนไหนครับแต่ว่าเป็นนักร้องแต่ว่า แยกผมไปส่งครับ
เนี่ยผมนี่เป็นนักร้อง
อ๋อนักร้องถ้าเต้นไปรถเครื่องผมนาเต้นจะดังก็ไปเลย เพราะต่อไปนี้เต้นจะเป็นนักร้องที่มาแรงแซงต่างโค้ง หัวบงละ จมพลักเลือด เดือดปุดปุด สุดจะเก่าเป้าตังโข
อย่าเล่นมันนั่นแล้วผมเจียวเจียวเจียว ลอยไล่ไหม ไปจนมาเนี่ย
ไปส่งครับได้ครับได้ได้ แล้วนี่คุณนี่ไปลงตรงไหนครับ
ฮะ
ว่าคุณนี่ไปลงตรงไหน
แล้วตันกับรถอยู่พื้นไม่รู้ว่าผู้โดยสารลงไหน กับตำเป็ดนะ
ผมยังกันลาวนี่ เมื่อวันผมลาว
กับรถกี่ปีแล้วตัน
ห้าปีแล้วครับ
เห็นไม่โลเหลือนมาผู้โดยสารลงไหน
พอดีผมหยุดเสียปีหนึ่งกันแล้วครับ
หยุดไปนะ
ผมติดร่าง
ก็อะไรอ่ะ
ผมแต่งผู้โดยสารตายครับ
โยเฉยๆนะนักร้อง อีตายกัน
แลกกันแล้วนะผมจะไปมือ ผมเจียวเจียวเจียว
แลกให้ดีก็ไม่ทำไร
อันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่พิมพ์ให้รางวัลไหนนั่งมา จำนวน สองร้อยบาทครับ พร้อมเครื่องดื่มขอบคุณมากครับ ผู้อื่นจะหลอกเลียนแบบก็ไม่สวนลิขสิทธิ์ ถึงให้ตันแย่งมาได้ตั้งรูมัน ขอบคุณมากครับ
อ่าได้ครับตกลงคุณนี่ไปลงตรงไหนบอกให้ชัดผมได้ไปส่งให้ คันในเมืองตรังนี้เต้นบอกเลยผมรอเองพี่ ใครจะมากลับมาจีบ
ปั๊มไปล่นที่แย่ตันดามัน
ตรงไหนล่ะที่กันนะมัน
โอ้มืออาชีพ น้อย เห็นมึงรู้จักไหม
ไม่เดี๋ยวขับรถนานจังแล้วมอนผม
มึงโยตรงน้อยอะไรมึงบ้าน
ผมโยโคกอบ
ฮะ เห็นไหมจะไม่จ่ายอย่างเดียวกันเลย
ไม่โคกอบที่จังหวัดตรังเนาะ เนี่ยน้ำมันนั้นตีน้อยอย่าง
โอ้ รวยเลย
แล้วไปโต๊ะไม้ไม้ไม่รู้จักที่ เดี๋ยวครับเราส่งคนในทำเลรุ่นตัววันในว่าผมไม่วันพบ
อ๋อ โยกรู้ไม่รู้จักเรียกันด่ามัน
ตรงไหนหรอ
แต่มันไปแยกได้หลายตั้ง
เพื่อนบางเพไม่มีอะไรแกงคนเดียวกู ชีวิตลำบากเพื่อนแกงหมดแกงกับแกงล้มตุกที่ รำคาญแม่เอ้ยลูกแหลนมันไปหมดไม่จะมาดูจักอยู่บ้านเลยนะ ก็อีกขี้ผ่านทางเรื่องไม่จะมาดูจักอีกวาด น้ำแนทไม่เคยใส่ในตู้เย็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้ลูกได้พวกไม่มีความหมาย แม่นี่กูแซงแซงแปลแกงูหลับเบิดเรื่องเดียวตอนเดียวใจ กูวันไหนอารมณ์ดีได้แล้วเวลากูไม่เปไอ้ตัง ไอ้ตังมาที่ไหนเร็วๆเดี๋ยวนะนักหน้าไม่รู้เรื่องมาเล่นแต่เกมมานี่มา แม่เอ้ยมานี่ มานี่ไอ้ตัง อยู่บ้านเพื่อไม่แล ใช้ไม่กวาดบ้านกวาดได้ยังไง หน้าโทรทัศน์ที่เล่นกันผ่านพิงไม่ใหญ่มันรู้เรื่อง รำคาญแม่เอ้ยอย่างกูแพ้แกงเล็กๆกูตีตายเพราะได้ลูกพวกเล็กๆไปตั้งน้ำให้แม่ขั้นไป ไป
กี่กัน
ไปตั้งน้ำให้แม่ขั้น
กี่กัน
ไปเปรตนี่
ไปใจไปเนาะ ไปใจละไหม แม่ก็พูดยังไงเปรต บอกกันไปเรียกลูกตุกตัว ลูกเย็ก ลูกมุยลูกเก นำกุนเรียกกับพวกตัวเนอะ ไปใจไปไม่ต้องมาใจกู
ถ้ารู้ว่าเปรตแบบนี้กูถุมเด็กเอียดเอียดเลยเปรตเออ
คนยิ่งเกิดมาทุ่มลูกมาดี มาประเจิด เกิดมาเลวิทุ่มลูกแล้วงูทุ่งเอามาทำไรอะ ไม่รู้จักรับผิดชอบโอ้ย กูเกิดจากหน้าจากเลยก็เกิดเป็นลูกก็ไงเมื่อไอ้ลูก
มันดีตรงไหนอ่ะ
มันไม่ทุ่มลูกเลย
ใช่อ่ะ
ทุ่มลูกแล้วเล่นกับไรอ่ะ
มาได้แต่เรื่องปัญหาเนี่ยเปรตเนี่ย แฟนผมมันปั๊บ ไม่มีช่วยเหลือกับแม่ไม่มีเลยไปไปตั้งน้ำให้แม่กัน
กี่กัน
ไม่ต้องมาร้อง ซ้ำอ้อยแม่เฮ้ย รำคาญนักหน้า พอมึงไปได้แล้ว
ลงไปไปบ้านแม่ไม้หนัง
แม่ไม่ได้หัวได้แล้ว
แม่ไม่จะรู้เลยอยู่โบมันเปรต อยู่ในวงไปนะพอแกจีบคนอื่นบ่ได้ แต่โยมันปามู่แม่กลัวเลย จริง
พอมึงไปได้แล้ว
ไปบ้านแม่ไม้แม่ไม่จะรู้ว่าพอมาก้อนแกป่านหน่วยเป็นหน่วยรู้เองแล้วนะบ้านแม่ไม้นะ
พอแกทำให้โจ้กับแม่ไม้กันนะ
ทำไมได้ ทำไรกับแม่ไม้ตอนเดี๋ยวมึงคอยเหลาให้ผมมึงมาเดี๋ยวมึงเหลานะตอนเดี๋ยวกูเหลือร่วมมันออกสักที ให้ผมมึงมาเดี๋ยวมึงเหลาตอนเดี๋ยวใจ รำคาญแม่เอ้ยได้รู้ได้พ่ออยู่กันไม่มีความหมาย มันไม่อยากรู้ว่าอยู่เพื่อกินเพื่อตอนเดี๋ยวให้ผมมึงมาพอผมมึงมาตอนเดี๋ยวมึงเหลาเลย ได้รู้สักทีวันนี้
มาโนไปบ้านเรามา มา จากเดียวใจหรือสาวน้อยคอยระวาดมากราบบาตาโยกีที่อารมณ์ หนุ่ยนี้มาจากเมืองพระคุณเครื่องในอารมณ์ มีหมอทอมถูกบังคับอาจารย์จับแต่งงาน พอบังคับไปวิวาห์หรือกับกาใจ แต่หนูรับไม่ได้จึงจากมาแต่สถาน อยากมาบวชเป็นแม่ชีอาจารย์ งอกันนี้บวชที่นั่น แม่ตาวันก็เป็นทิศ ติดวัดว่าก็ปลอดสงสารกับเจ้าน้อย ที่เนื้อกลอยดู โอ้นี่เตอร์นี่คือกว่ายิ่งจุจาดาจากประมาณนครเครนาราลูกนะ
ค่ะหลวงพ่อ เสด็จพ่อบังคับให้หนูแต่งงานกับผู้ชายที่ชื่อคว้าชัยพานุ แต่หนูไม่เคยรู้จักเขาเลยเจ้าค่ะ หนูอยากจะหนีมาบวชที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อายุเต่าได้แล้วลูก
สิบแปดค่ะ
สิบแปดปีมันยังไม่ตึงครบบวชเตี้ยลูกมันไม่ครบเกณฑ์จี้ ถ้าบวชปลางก็ได้แต่ว่าต้องบวชเด่นจี้ เด่นจี้น้ำยัง
อาจารย์บวชให้หนูนะคะ
พอไม่บวชให้เด็ดขาดลูก เตอมีปัญหาเรื่องของว่าใจสิมาบวชปนี้ไม่ได้ ศาสนานี้บวชเปล่าเลื่อมใสเท่านั้นนะลูก เตออายุที่แปดปีแต่อย่าลืมว่าเตอยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะ วันนี้เตอไว้บวชอาจารย์เออพอต่อเช้าเตออีซึกขึ้นมาแต่พอไม่เดือดร้อน พอปัจนี้ตลกพอใจยินดีรับไปเตอไว้เป็นศิษย์ของพอในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออนี่เป็นศิษย์ของอาจารย์หรือที่ต้องคำอยู่ในวัดนี้ลูกนะเตเตอมาเรียนวิชาในเวลากลางวัน
ค่ะ
กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนใจพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
เดี๋ยวกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เตอไปพักที่บ้านใหญ่อีบ
หีบไหนเลยคะหลวงพ่อ
ช่วยเทพุทธแก้วหีบลีเออ เมื่อช่วยกันแล้วกูก็
เป็นความ ปลื้มใจของหนูมากเจ้าค่ะอาจารย์
ดีแล้วนะลูก
สวัสดีนะคะคุณขา ค่ะ คุณเป็นใครอะคะ
เป็นเป็นนายกค่ะ
นายกค่ะ คุณชื่ออะไรเลยคะท่านนายก
ยี่ยิ่งเปียกค่ะ
อยู่ภาคไหนอะ
ลูกลูกเรียกลูกเรียก เจอปากไม่น่ารวมรัฐบาลกับแล้ว
คนหลังนั้นชื่ออะไรอะคะ
ชูวิทย์กับพระมันตาได้ติดร่างนะอยู่แก่ๆก็ เดี๋ยวมัวไปทั้ง
คุณว่าฉันสวยไหมคะคุณเปียก
ช่วยกับผมไม่แม่นเคยเคยช่วยวันนี้มาก่อนไม่เคยเห็นใครอ่ะ น้องน้องชื่ออะไรอะครับ
น้องชื่อควายหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
ที่เจอหน้าพัดกับก้อยนะ ก้อยก้อยก็ใกล้กูนะ ไอ้เต็มเปรต
คุณนี่พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอ่ะ
กับยินดีจับเลยครับผู้ผมยินดีมากๆเลยฮะน้องจับมือผม เป็นบุญกุศลแล้ว ถือว่าเกิดมาจากนี้ไม่ตายแล้วแล้ว มึงให้บุญแกอ้อมเลย เป็นบุญกุศลแล้วกู น้องเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกเตะดิน้อง เรานั่นน่ะก็เปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงตีดีได้กูมากี่เนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้ตายโอ้พึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วอ้อมไม้มือนางเอกลองแล้วลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ มินต่อดองอีตายโหง โยห้ามมินอย่าไปพร่ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
เออไปปักบ้านใหญ่อีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปหลบไป
ฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยรวมทั้งประชาชนในภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบแปด ฝนตกติดต่อกันแบบนี้น้ำจะไม่ท่วมได้ไงตอนนี้ท่วมภาคใต้หลายจังหวัดแล้วขอให้พี่น้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับขอให้ปลอดภัยทุกคน
ว่าใจคริสตธรรมมาติกเรากระหม่อมมีประกาศใช้รับสั่งใดไม่ทราบพี่เท่งพี่หนุ่ยเราอยู่กันฉันพี่ฉันน้อง วันนี้จะชวนพี่ทั้งสองเดินทางออกจากราชนครออกจาก ครับมหาราชวังแห่งนี้ ไปไหนไม่จับไปสืบดูว่าประชาชนก็อยู่ลำบากกันแค่ไหน ไปกวาดล้างแหล่งอบายมุข ของผิดกฎหมายทุกอย่างที่มันไม่สมควร สิ่งมอมเมาหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ไปกันวันนี้พี่จะชวนพี่ทั้งสองเดินทาง แต่การไปในครั้งนี้หนึ่งปีแล้วจะกลับมาผมจะต้องขึ้นครองราชย์แทนเด็จพ่อเพราะเด็จพ่อก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าได้การงานเต็มทีแล้วอ๋อการไปในครั้งนี้พี่หนูนุ้ยและพี่เท่งห้ามเรียกผมว่าคว้าชายกฤษดาให้เรียกน้องกฤษดาเฉยๆเข้าใจไหมเข้าใจกับคว้าชาย อย่าเรียกคว้าชายอย่าเรียกน้องกฤษรู้หรือยังรู้แล้วกับคว้าชายไอ้ร้อยกู เข้าใจไหมพี่เท่งเรียกน้องกฤษครับน้องกฤษ อ่าดีแล้ว ดังนั้นเดินทางกันวันนี้เลยกลับเดินทางกันจะเดียวใจใช่ ไปกันวันนี้กลับ ต่อไปเต็งอย่ากลัวนู่นตรงอย่ากลัวกินตีระเดช กินตีระเดช โยรวยร้อย อรดยาที่กวนก่อนเกตน้ำว่ามึงเลย อย่ามัวกับกินนะ กินกี่คำนะ มัวแก่ตาย ไปเลยพี่ดุ้ยพี่เทงน้องไปไปเลยกับชายผมนำหน้าไปก่อนอย่าช้าเร็วหน่อยครับ ไปเร่งไปเดี๋ยวตาแยกย้ายไปบ้านคนช่อยกูไม่ต้องไปหาลูกหาเมียคน มึงไม่ปล่อยกรานกูไม่จะไปเลยแต่เมียเมียด่าตายวงเรากู อันเออไปบ้านมึงวะกูยืมปลามึงก่อนนะเออม่อนเม็ดไปเอาบ้านกูไปไปมามา ไปไปจริง
แม่เอ้ยเกิดมาเป็นคนหญิงแล้วมันลำบากไหมเอ้ยแม่ไม่มีได้ยุดได้ย้อนวันวันหนึ่งทำแต่งานนี้ตายโหงแล้วกู ไม่มีได้ปักก้อนแม่เอ้ยพ่อมีตายแล้วทำแต่งานไม่มีได้โยบ้านโยจองพ่อมีตายโหงแล้วเกิดมาเป็นคนหญิงมันไม่ดีเลย ได้พวกคนก็ไม่ก้าวใจแม่เอ้ยได้พวกบ้าบ้ามันได้มาดีว่าได้พวกโยกันกี่ปีกี่จำมันจะไม่เคยรู้จักกับลูกแม่โยกหรือกาเจกาเจแม่ไม่เคยโทษใจได้ รำคาญแม่เอ้ย เล่นไปก็จัดเปรต เต็มน้อยอยู่ที่